ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนหยวนตัวอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อคืนวันพุธเนาะพี่น้องเนาะ วันพุธที่8มกราคม68ลาวพัฒนาออก817449ครับเลขล่างก็ออก74นะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนหยวนงวดที่ผ่านมาพี่น้อง นะครับ วันพุธที่8มกราคม2568ลาวพัฒนาเซียนหยวน บนล่างวิ่งรูด7กับ9 7กับมา9กับมาเนาะพี่น้องเนาะ ตะวัน74บ่มีนะพี่น้องเด้อ ครับแต่ว่ามี49อยู่พี่น้อง ครับ49เข้าตรงๆนะพี่น้อง ครับ เอา ไปโชคไปมันพอแต้มก็ดีใจนำเนาะพี่น้องเนาะ ครับไปบ่โชคบ่มัน ครับวันนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีก นะครับกับลาวพัฒนาเซียนหยวนนะครับ ไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ วันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่10ครับ ครับลาวพัฒนาเซียนหยวน ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง 8 กับ 1 นะครับ 14 15 17 48 นะครับ 59 69 94 82 86 56คือเก่าพี่น้อง10ตัว10หาง นะครับ ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้อง 14 48 59 86 56นะครับ กันเบิ้ลนะพี่น้องเด้อ55 77นะครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้ปังๆอีกงวดนี้ พี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับวันศุกร์ที่ 10 มกราคม 2568เนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาเซียนหยวนบนล่างวิ่งรูด8กับ1ครับก็มี14 15 17 1 4 8 5 9 6 9 9 4 8 2 8 6 5 6เนาะพี่น้องเนาะ ครับเน้นตามนี้แหละพี่น้อง ครับกันเบิ้ล5577นะครับ เอามักชอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับเนาะ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้แตกปังๆครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมพี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง คนสุขๆเฮงๆรวยๆเนาะพี่น้องเนาะพ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม